สวัสดีครับ นี่คือมวยไทย7สีอาทิตย์ที่ 17 ธันวาคม วันนี้หงแดงกลับมาประจำการเหมือนเดิม หลังจากหายไป 1 อาทิตย์ หงแดงเดินทางล่องใต้นะ ไปนครศรีธรรมราช ไปเยี่ยมค่ายมวยส.ภูมิพัฒน์ของพันตำรวจโทสมพร การเดินทางล่องใต้ครั้งนี้นะ ได้รับการต้อนรับอย่างดีเยี่ยมจาก พันตำรวจโทสมพร และพี่ช้างนครศรีหงแดงขอบคุณมิตรไมตรีที่ดีเยี่ยม นอกจากนี้นะนครศรียังมีแหล่งท่องเที่ยวที่เยอะมากๆ โดยเฉพาะที่ช้างกลางนะ ช้างกลางเนี่ยถือว่า เป็นจุดชมวิวที่น่าดูชม เดี๋ยวหงแดงจะมีคลิปดีๆ เสิร์ฟส่งตรงถึง FC นะ นอกจากนี้หงแดงยังมีบรรยากาศมุทิตาจิตนะ ของกิ่งไผ่ก่อศักดิ์ลำพูน ที่มีต่อโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรมาฝาก FC ด้วย วันนี้กิ่งไผ่พาอัตชัย พาไม้สร้างคำพร้อมลูกศิษย์อีก2คน มาแสดงมุทิตาจิต ขอบคุณโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรที่ดูแล ทีมงานกิ่งไผ่ก่อศักดิ์ลำพูนเป็นอย่างดี มาที่มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ 17 ทั้ง 4 คู่สนุกเบียด 2 คู่แรกเป็นมวยรอบปูนเสือที่คู่ขี้สูสี ส่วนรองคู่เอกกลับมาอีกครั้งของสิงห์ดำกาแฟโฟกัส คู่เอกนะ โอ้โห เป็นการกลับมาของเอกลักษณ์สอสมานกาเมนวันนี้แฟนมวยไทยเจ็ดสีพลาดไม่ได้ วันนี้หงแดงมาพร้อมฟอร์มล่าสุดอาวุธที่ใช้ประกอบการต่อสู้มวยรักมวยชอบ พร้อมเบอร์เรท นอกจากนี้นะยังมี บทวิเคราะห์แนวคิดดีๆของกูรูที่มองมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ 17 เป็นแนวคิดของมวยหูตีหมอชิด วันนี้ตีหมอชิดจะมาพูดถึงคู่เอกมวยไทยเจ็ดสี ว่ามวยไทยเจ็ดสี คู่เอก เป็นมวยยังไงทิศทางการชกจะออกไปทางไหน เดี๋ยวหงแดงจะเล่าให้ฟัง FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงาน FC ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยนะ หงแดงแนะนำแอดหง118แอดหง118จิ้มมวยรักมวยชอบ ออกตัวมวยรักมวยชอบ มีทุกอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องของมวย มาที่คู่หนึ่งมวยรอบปูนเสือสายดี เจริญดวงบุญล้านนามวยไทย เจอเพชรตะวันนะเพชรจินดา112 เจริญดวงนี่21 จากเชียงใหม่นะขณะที่ เพชรตะวัน 16 จากลพบุรี ฟอร์มล่าสุดของเจริญดวงเนี่ยแพ้คมเพชรจากติกุบล แพ้ล้านกล้าเกียรติชัยยุทธฟอร์มล่าสุดของเพชรตะวันเนี่ย แพ้นอกยก4แดนกาหลงสอเดชพันธ์ชนะยอดพนมทวนสิทธินายกอนง แพ้นิติกรสวนน้ำทานคีรี ไฟเตอร์เปิดเกมด้วยกันทั้งคู่นะเจริญดวงนี่ขวาเตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัว ศอกคมในเหนียวแน่น ขาแลกขาลุยขณะที่เพชรตะวันเนี่ย รุกรับได้นะเป็นมวยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายศอกคมในเหนียวแน่น IQ มวยดีเยี่ยมที่สำคัญหัวจิตหัวใจดีมากๆวันนี้หงแดงชอบไปที่เพชรตะวันนะมองว่าเพชรตะวันเนี่ยอาวุธมวยซ้ายดูหลากหลายเตะซ้ายต่อยซ้ายศอกคมในดูดี วันนี้เลทเปิดมานะเพชรตะวันต่อ5-4วันนี้ให้อยู่ไปที่เพชรตะวัน จะเบียดเฉือนชนะเจริญดวงบุญล้านนามวยไทยสนุก นี่คือมวยรอบปูนเสือสายดีคู่แรก มาที่คู่2นะคู่2มวยรอบสายดีคู่ที่2โรบอคอปเอาอุดรวันนี้เจอนิติกรสวนน้ำทานคีรี112โรบอคอปนี่18จากกระบี่นะขณะที่นิติกรก็15จากกระบี่โรบอคอปซ้อมอยู่เดชรัตขณะที่นิติกรเนี่ยซ้อมอยู่ FA Group ฟอร์มล่าสุดของโรบอคอปแพ้ เพชรธันวาไฟเตอร์มวยไทยแพ้น็อกยก2เพชรเดินดงบาสทุ่งเขาหลวงชนะใจสิงห์ลูกเจ้าแม่สายทอง ฟอร์มล่าสุดของนิติกรชนะน็อกยก1นนทชัยววรรณวีชนะ เป็กปตททองทวีสุดท้ายชนะเพชรตะวันเพชรจินดาเป็นมวยซ้ายครบเครื่องด้วยกันทั้งคู่โรบอคอปเนี่ยถ้าอยู่ใต้ กระดูกมวยเบอร์มวยเนี่ยเขาบอกว่าดีกว่านิติกร ฟอร์มล่าสุดนี่นะโอ้โหชนะใจสิงห์โอ้โหวันนั้นทำได้ดีมากๆเตะซ้ายต่อยซ้ายตั้งรับรุกแทงคาเก็บอาวุธของใจสิงห์เนี่ยเนียบอยู่สนิทวันนั้น เฉือนชนะใจสิงห์ขาดลอยท้ายๆ ขณะที่นิติกรสวนน้ำทานคีรีซ้ายครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายขาแลกขาลุยในเหนียวแน่นหัวจิตหัวใจรูปร่างดี เรทเปิดนะมวยคู่นี้ต่อรองเรทเปิดต่อรองเบียดมากๆถ้าชอบเก๋าก็ต้องชอบไปที่โรบอคอปถ้าชอบสดแรงขึ้นมาก็ต้องนิติกร วันนี้หงแดงชอบไปที่นิติกรนะดูว่าสรีระรูปร่างดี สดแรงขึ้นมาเตะซ้ายต่อยซ้าย หัวจิตหัวใจเยี่ยมวันนี้เบียดบทเบียดบทจะเบียดเฉือนชนะโรบอคอปสนุก เรทเปิดต่อรองนะนี่คือมวยรอบปูนเสือสายดีนะคู่ที่2 FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ถ้า FC ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยต้องการตัวช่วยหงแดงแนะนำมวยหูตีหมอชิด มวยหูตีหมอชิดชนได้ทุกตู้สู้ได้ทุกหูถือว่าเป็นมวยหูแถวหน้าของเมืองไทย มาที่รองคู่เอกรองคู่เอกน่าสนใจมากๆสิงห์ดำกาแฟโฟกัส วันนี้เจอเพชรกล้าอินไฟสไตล์121สิงห์ดำเนี่ย21จากโคราชนะขณะที่ <coughs> เพชรกล้าอินไฟสไตล์เนี่ย20จากบุรีรัมย์ฟอร์มล่าสุดของสิงห์ดำชนะน็อกยก1เพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มแพ้น็อกยก4ฉลามดำนายกเอท่าสาราแพ้คิวทองนุ้ยสี่มุมเมืองโอ้วันนั้นนำโด่งแต่พลาดยก5นะยืนระยะไม่ได้สังเกตดูว่า สิงห์ดำหายไปนานขณะที่เพชรกล้าเนี่ย ฟอร์มล่าสุดนะ แพ้น็อกยก4เพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มชนะราชเดชที่เอ็นมวยไทยแพ้เพชรน้ำงามเกียรติพันธมิตร เป็นมวยขวาไฟเตอร์เปิดเกมซ้อมอยู่ FA Group เตะขวาต่อยขวาในเหนียวแน่น วันนี้นะหงแดงชอบไปที่จังหวะฝีมือของสิงห์ดำนะหลักเหลี่ยม IQ สมองมวยมวยทางซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายหลักเหลี่ยมดีมากๆขณะที่ในขวางหน้าแทงก็ทำได้ดีเลทเปิดนะเลทเปิดวันนี้สิงห์ดำต่อ19ให้ต่อไปที่สิงห์ดำหงแดงมองว่าสิงห์ดำเนี่ย ซ้ายนะซ้ายดูดีกว่าเตะซ้ายต่อยซ้ายวันนี้จะเบียดเฉือนชนะเพชรกล้าอินไฟสไตล์ มาที่คู่เอกเป็นการกลับมาอีกครั้งของเอกลักษณ์สอสมานกาเมนเจอเพชรน้ำงาม VK เขาใหญ่124เอกลักษณ์ ฟอร์มล่าสุดนะแพ้ สิงห์สอโชคมีชัยเสมอเมาคลีวอจักรวุฒิชนะสิงห์สอโชคมีชัยขณะที่เพชรน้ำงาม VK เขาใหญ่3ฟอร์มล่าสุดสวยงามมากๆชนะเมาคลีวอจักรวุฒิชนะ9ล้านสจแดนระยองชนะเพชรกล้าอินไฟสไตล์ มวยคู่นี้ตีหมอชิดบอกว่า จังหวะฝีมือก็ต้องเพชรน้ำงามขณะที่ขาแลกขาลุยในเหนียวแน่นก็ต้องเอกลักษณ์สอสมานกาเมนวันนี้ตีหมอชิดบอกว่าเพชรน้ำงามนะดูดีกว่า ในเรื่องฟอร์มการชกประจำนะชกประจำชกบ่อย ความคล่องตัวนะ การยืดหยุ่นการยืนระยะน่าจะดูดีกว่าวันนี้ตีหมอชิดบอกว่า เพชรน้ำงาม ดูดีกว่าเอกลักษณ์ มีโอกาสได้รับการชูมือ ส่วนมวยคู่นี้ในมุมมองของหงแดงหงแดงนะชอบไปที่เอกลักษณ์สอสมานกาเมน เอกลักษณ์เนี่ยในนะ ดีนอกก็ดีส่วนเพชรน้ำงาม นอกดีนะแข้งซ้าย แทงแล้วคาหลักเหลี่ยม IQ ดีแต่วันนี้หงแดงมองว่าเอกลักษณ์นะ3ฟอร์มที่กลับมาใหม่เนี่ยมองว่าแพ้สิงห์ วันนั้นขาดเลย ดูว่าเครื่องยังไม่ติด เสมอเมาคลีดูว่าเริ่มแรงขึ้นมาสุดท้ายนะชนะสิงห์สอโชคมีชัยโอ้เขาบอกว่าฟอร์มการชกในวันนั้นโหดมากๆเป็นฟอร์มการชกมุมมองของแดงนะคล้ายโยธิน FA กรุ๊ปในนี่คีบเกาะเกี่ยวขณะที่นอกแข้งทำได้ดีส่วนเพชรน้ำงามวันนี้นะ เตะซ้ายต่อยซ้าย ต้องทำให้ดี ความคล่องตัวต้องดึงออกมาใช้วันนี้ถ้าหนีได้เพชรน้ำงามก็มีโอกาสชนะแต่ถ้าหนีไม่ได้วันนี้เอกลักษณ์เขามาแล้วนะวันนี้หงแดงชอบไปที่เอกลักษณ์เลทเปิดต่อรองนะมวยคู่นี้เลทเปิดต่อรองหงแดง ให้ต่อไปที่เอกลักษณ์นี่คือมวยไทย7สีอาทิตย์ที่17ธันวาคมวันนี้มาพร้อมกับเบอร์เรท FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ถ้ายังไม่มีตัวช่วยหงแดงแนะนำ @หง118 @หง118จิ้มมวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบ มีทุกอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องของมวยมาดูมวยรักมวยชอบชอบที่หนึ่งนะหงแดงชอบไปที่เพชรตะวันนะเพชรจินดามองว่าเพชรตะวันนี่ หลักเหลี่ยม IQ หงแดงมองว่าดูดีกว่าธาตุมวยก็ดูดีกว่า มวยซ้ายนะเตะซ้ายต่อยซ้ายทางมวยได้เปรียบเรทต่อ 5-4 วันนี้ชอบหนึ่งชอบไปที่เพชรตะวันจะเบียดเฉือนชนะเจริญดวงบุญรันนามวยไทย มาที่ชอบ2ชอบ2หงแดงชอบไปที่นิติกรสวนน้ำทานคีรีนะ ชอบความฮิตฮอตชอบวัยรุ่นนะ วันนี้สมองมวยหลักเหลี่ยม IQ เบียดเก๋าอาจจะเป็นรอง วันนี้เดินเบียดเดินชนนิติกรจะอาศัยความสด เบียดเฉือนชนะโรบคอปออุดรสนุกนี่คือมวยรอบปูนเสือ สายดีนะ คู่ที่2เลทต่อรอง วันนี้ให้อยู่ไปที่นิติกรนี่คือชอบ2ส่วนชอบ3หงแดงชอบไปที่สิงห์ดำกาแฟโฟกัสชอบมวยทางซ้ายชอบหลักเหลี่ยม IQ นะวันนี้สิงห์ดำจะเบียดเฉือนชนะเพชรกล้าอินไฟสไตล์สนุก ส่วนชอบสุดท้ายหงแดงชอบไปที่เอกลักษณ์สอสมานกาเมนมองว่าเอกลักษณ์สอสมานกาเมน นาทีนี้เริ่มแรงขึ้นมา เริ่มแรงขึ้นมาในเหนียวแน่นนอกแข้งขวาดีขณะที่เพชรน้ำงามนี่ซ้ายฝีมือครบเครื่องวันนี้มวยคู่นี้สนุกนะออกได้3หน้าแต่เมื่อเลิกชอบหงแดงชอบไปที่เอกลักษณ์สอสมานการเมนชอบไปที่ลูกในชอบไปที่ลูกประสบการณ์วันนี้เบียดบทเบียดบทจะเบียดเฉือนชนะเพชรน้ำงามวีเคเขาใหญ่สนุกเลขเปิดต่อรองนี่คือมวยไทย7สีอาทิตย์ที่17ธันวาคมอัปเดตล่าสุด FC ชอบกด Subscribe กดติดตาม FC ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยมวยหูตีหมอชิดแอดหง118จิ้มมวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบวันนี้เวลาหมดเวลาพบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
Ain't no motherfucker in this.